สวัสดีครับ ผมชื่อปื๊ด ผมชอบเล่นคอมมากเลย ตื่นเช้ามาก็ต้องเปิดคอม เปิดทั้งวัน เพราะคอมคือชีวิตของผม ฮ่าฮ่าเล่นเกมดีกว่า กุ๊ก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  ปึ๊บไปกินข้าวลูก ซักผ้าด้วยนะ หนังสือก็หัดอ่านบ้าง อย่ามัวแต่เล่นคอม จ้องแต่หน้าคอมสายตาเสียหมด เดี๋ยวก่อนแม่แป๊บนึงดิ
I'm just a little bit caught in the middle. Life is a maze and love is a riddle. I don't know.